สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม RedMoon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า นรกรอชำแหละภาค 2 หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันเจ็ด เมื่อหญิงสาวสามคนวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ แต่แล้วระหว่างทางได้มีผู้หญิงแปลกหน้าแนะนำให้พวกเธอไปเที่ยวยังสถานที่แห่งหนึ่ง โดยที่ทั้งสามไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกหญิงคนนี้หลอกไปขาย เหตุการณ์จะต่อจากภาคแรกหลังจากที่แพคตันนั่งรถไฟกลับบ้าน เขาก็ได้เผลอหลับจนถึงสถานีปลายทาง ก่อนจะมีตำรวจสองนายปลุกเขาให้ตื่น จากนั้นเขาก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล โดยมีตำรวจมาขอสอบปากคำถึงเรื่องของบริษัทที่จับคนไปฆ่า เขาจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง แถมเขายังบอกว่าพวกของบริษัทนั้นจะมีรอยสักที่แขน ตำรวจจึงเอารอยสักบนแขนให้แพ็กตันดู พร้อมกับถามว่าใช่รอยสักแบบนี้ไหม เขารู้สึกตกใจมากตำรวจที่เหลือก็พากันปิดประตูและเข้ามาล็อกตัวเขาเอาไว้ ก่อนที่พวกมันจะเอามีดกรีดท้องของแพ็กตัน และจบชีวิตด้วยการดึงไส้ของเขาออกมา แต่เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงความฝันครับ เพราะตั้งแต่ที่แพ็กตันกลับมาถึงบ้าน เขาก็ฝันร้ายแบบนี้ทุกคืน แฟนของเขาที่รู้สึกทนไม่ไหว ก็แนะนำให้แพ็กตันไปหาหมอซะ หรือไม่ก็ไปแจ้งตำรวจก็ได้ เขาก็อธิบายว่าเราไม่ควรแจ้ง บริษัทนั้นมีเครือข่ายอยู่ทุกที่ ถ้าพวกมันรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ มันต้องส่งคนมาฆ่าปิดปากแน่ แฟนของแพ็กตันก็ดูเหมือนจะไม่เข้าใจ แถมเธอยังต่อว่าเขาอีก เช้าต่อมาเธอตื่นขึ้นและไม่เจอแพ็กตัน เธอจึงเดินตามหาเขา เมื่อลงมาถึงชั้นล่าง เธอก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า เพราะในตอนนี้แพ็กตันได้เสียชีวิตไปแล้ว มีเพียงแค่ร่างที่ไร้หัวของเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้รวมไปถึงเหตุการณ์ในภาคแรกก็คือซาชาเจ้าของบริษัทนั่นแหละครับ ตัดมาที่เบธและวิทนีย์สองสาวนักศึกษากำลังนั่งเรียนวิชาศิลปะที่มหาลัย ในวันนี้อาจารย์ได้พาอักเซลนางแบบสาวมาเป็นแบบให้พวกเธอวาด ขณะเรียนเบธกับวิทนีย์ก็คุยกันถึงเรื่องที่พวกเธอวางแผนจะไปเที่ยวปาร์ค พอเรียนเสร็จอักเซลก็เข้ามาคุยกับทั้งสอง เธอขอดูรูปที่เบธวาดก่อนจะขอซื้อเพราะเธอรู้สึกชอบ เบธที่ไม่กล้าขายจึงเอารูปนั้นให้อักเซลฟรีๆ อักเซลจึงเอ่ยปากขอเลี้ยงเครื่องดื่มเป็นการตอบแทน แต่พวกเธอก็ได้ปฏิเสธ เพราะเย็นนี้ต้องกลับไปเก็บของเพื่อออกเดินทางไปเที่ยว ในตอนค่ำทั้งสองก็ออกเดินทางไปปาร์คด้วยรถไฟ ซึ่งในทริปนี้ยังมีลอน่าเพื่อนของพวกเธอเดินทางไปด้วย ขณะนั่งคุยกัน เบธก็ชวนเพื่อนๆไปที่บาร์ของรถไฟเพื่อหาอะไรดื่ม แต่ลอน่าไม่ไป เธอขอตัวฟังเพลงรออยู่ในห้อง ระหว่างทางเบธกับวิทนีย์ก็ไปชนเข้ากับลุงคนหนึ่งที่มีท่าทางแปลกๆ แต่พวกเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร จึงเดินไปที่บาร์ต่อ ส่วนลุงนั่นเขาอยู่ที่หน้าห้องของพวกเธอก่อนจะแอบเข้าไป โดยที่ลอน่าเธอยังไม่รู้ตัว ต่อมาเมื่อเบธกับวิทนีย์เดินมาถึงบาร์ทั้งสองก็สั่งเครื่องดื่มมาดื่ม จู่ๆพนักงานก็เอาเครื่องดื่มที่พวกเธอไม่ได้สั่งมาเสิร์ฟเบธก็รีบบอกไปว่าเธอไม่ได้สั่งพนักงานจึงชี้ไปที่อาร์เซลเขาบอกว่าเธอเป็นคนสั่งให้วิทนีย์ก็เลยสงสัยว่าอาร์เซลต้องสะกดรอยตามพวกเธอมาแน่ๆแต่พวกเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ จากนั้นวิทนีย์ก็สบตากับหนุ่มคนหนึ่งจนทำให้เขาต้องเดินเข้ามาหา ทั้งสองคุยกับหนุ่มคนนี้พร้อมกับถามเขาว่าพวกเราอยากได้กัญชาคุณพอมีบ้างไหมชายคนนี้ก็บอกว่ามีเขาบอกให้พวกเธอเดินตามมาเพราะมันอยู่ที่ห้องแต่พอมาถึงเขากลับเล่นลิ้นบอกว่าหาไม่เจอแถมเพื่อนที่อยู่ในห้องของชายคนนี้ยังพูดจาคุกคามทั้งสองอีกด้วย เบธจึงด่าพวกมันก่อนจะขอตัวกลับ พอกลับมาที่ห้องเธอก็พบลอน่าที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ลอน่าก็เล่าให้ทั้งสองฟังว่ามีคนเข้ามาขโมย ไอพอด ของเธอวิทนีย์จึงจะออกไปข้างนอกเพื่อจะแจ้งตำรวจที่อยู่บนรถไฟแต่แล้วพอเธอจะออกไปวิทนีย์ก็เจอกลุ่มชายพวกนั้นที่กำลังตามหาพวกเธออยู่เธอจึงรีบกลับเข้ามาและล็อกห้องเอาไว้จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูห้องทุกคนก็ดูเหมือนจะไม่กล้าเปิดแต่สุดท้ายวิทนีย์ก็เปิดให้เพราะคนที่มาเคาะประตูคืออาร์เซล อาร์เซลบอกทั้งสามว่ามีคนวิ่งออกไปจากห้องนี้มันพยายามจะแย่งกระเป๋าของเธอจนทำไอพอดตกนี่คือของพวกเธอใช่ไหมลอน่าก็บอกว่าใช่เธอดีใจมากที่ได้ของคืน เบธที่เห็นว่าอาร์เซลเดินทางมาคนเดียวกลัวจะเกิดอันตรายขึ้นเธอจึงบอกให้อาร์เซลอยู่ร่วมกับพวกเธอจะดีกว่า ต่อมาทุกคนก็นอนเล่าเรื่องต่างๆให้กันฟังและจากเหตุการณ์ที่โดนขโมยของก็ทำให้กลุ่มของเบธรู้สึกเซ็งจนอยากกลับบ้านอาร์เซลจึงเล่าว่าที่ยุโรปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะปลอดภัยเพราะเธอเองก็เคยถูกปล้นมาแล้วตั้งสองครั้ง และอาร์เซลก็ยังบอกว่าฉันกำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่เมืองบาติสลาวาประเทศสโลวาเกียพวกเธอจะไปด้วยกันไหมที่นั่นมันน่าเที่ยวมากแถมผู้ชายก็ยังนิสัยดีอีกด้วย เบธก็เลยถามเพื่อนๆก่อนที่ทุกคนจะตกลงเดินทางไปกับอาร์เซล เช้าต่อมาพวกเธอก็เดินทางมาถึงที่เมืองบาติสลาวาทั้งสามเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งจากคำแนะนำของอาร์เซลซึ่งที่นี่ก็คือโรงแรมเดียวกันกับภาคแรกนั่นแหละครับพอมาถึงพวกเธอก็รีบไปเช็คอินพนักงานก็ขอดูพาสปอร์ตก่อนจะบอกพวกเธอว่าคืนนี้มีงานประจำเมืองอย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ ทั้งสามก็รู้สึกตื่นเต้นก่อนจะเดินไปที่ห้อง หลังจากเช็คอินเสร็จพนักงานก็ถือพาสปอร์ตลงไปที่ชั้นใต้ดินเขาสแกนรูปของพวกเธอแล้วส่งไปให้เศรษฐีจากทั่วทุกมุมโลกร่วมกันประมูล ทุกคนประมูลอย่างไม่มีใครยอมใครจนค่าตัวของพวกเธอเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และการประมูลก็จบที่เศรษฐีคนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าทอส และด้วยความที่ทอสชนะการประมูลได้เหยื่อสองคนเขาจึงโทรไปหาสจวตเพื่อนของเขาให้ไปร่วมสนุกกับการฆ่าคนด้วยสจวตก็ตอบตกลงแต่เขาขอเคลียร์กับเมียก่อนแล้วจะเดินทางไปหา ทางด้านสาวๆหลังจากเอากระเป๋าไปไว้ที่ห้องพวกเธอก็ออกเดินเล่นในเมืองจนไปเจอกับเด็กกลุ่มหนึ่งพวกมันก็เข้ามาไถ่เงินเหมือนที่เคยทำในภาคแรกแต่ลอน่ากลับหยิบลูกอมให้ทำให้พวกเด็กไม่พอใจแถมมันยังถุยน้ำลายใส่หน้าเธออีกอักเซลจึงเข้ามาไล่เด็กพวกนี้จนสุดท้ายพวกมันก็พากันวิ่งหนี ตัดมาที่ฝั่งของทอสกับเพื่อนในตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาถึงแล้วทั้งสองได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทางบริษัทที่มีรถมารับถึงสนามบินก่อนจะพาไปส่งที่โรงแรมห้าดาวพอมาถึงก็ได้มีหญิงคนหนึ่งพาพวกเขาไปเช็คอินและเธอก็ยังมอบสิ่งของบางอย่างให้ซึ่งมันก็คือเพจเจอร์ที่เอาไว้แจ้งเตือนเมื่อเหยื่อของทั้งสองพร้อมให้ฆ่าจากนั้นเธอก็พาพวกเขาไปสักลายที่เป็นเครื่องหมายของบริษัทโดยคนแรกก็คือทอสเขาสักแบบชิวๆและดูเหมือนจะพร้อมกับการฆ่าครั้งนี้มากซึ่งต่างกับสจวตที่ไม่กล้าสักเขาบอกกับทอสไปว่าเขากลัวเข็มและเขาก็ไม่อยากอธิบายเรื่องนี้กับเมียเธอคงไม่เข้าใจผมแน่ๆหญิงที่พาทั้งสองมาก็บอกว่าถึงยังไงพวกคุณก็ต้องสักเพราะมันเป็นกฎของทางบริษัท นั่นเลยทำให้สจวตต้องยอมสักครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเต็มใจก็ตาม ในตอนค่ำอักเซลก็พากลุ่มของเบธไปเที่ยวที่งานประจำเมือง ขณะที่เบธเดินดูของสะสมวิทนีย์ก็คุยกับลอน่าว่าเบธเธอรวยมากแม่ของเธอทิ้งมรดกไว้ให้ก่อนจะเสียชีวิตขนาดพ่อยังต้องขอเงินเบธใช้เลยรู้ไหมเธอจะซื้อเมืองนี้ทั้งเมืองก็ยังได้ จากนั้นพวกเธอก็พากันดื่มเครื่องดื่มและสนุกสนานไปกับงานขณะนั้นวิทนีย์ได้สบตากับหนุ่มคนหนึ่งเข้าเธอจึงเดินไปชวนเขาเต้นรำด้วย ส่วนลอน่าเธอก็รู้สึกอิจฉาวิทนีย์ที่กำลังสนุกสนานไปกับผู้ชายสักพักก็มีชายคนหนึ่งมาขอเต้นรำกับเธอลอน่ารู้สึกดีใจมากเพราะตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยมีผู้ชายมาสนใจแบบนี้เลยเธอจึงตกลงและออกไปเต้นรำกับชายคนนั้น ด้านของเบธที่นั่งรอเพื่อนๆก็มีชายหนุ่มมาขอเต้นรำกับเธอเช่นกันแต่เบธที่ไม่อยากเต้นด้วยก็ปฏิเสธไปก่อนจะอ้างว่าเธอปวดเท้าชายหนุ่มก็บอกว่าผมพยายามจะช่วยคุณแล้วนะเบธก็รู้สึกงงกับคำพูดของเขาแต่ยังไม่ทันจะถามชายคนนั้นก็เดินจากไปจู่ๆพนักงานโรงแรมที่ยืนมองอยู่ก็เดินเข้ามาเขาถามเบธว่าชายคนนั้นพูดอะไรกับเธอเขามากวนเธอหรือเปล่าเบธก็บอกว่าเขาไม่ได้กวนเขาแค่มาชวนเต้น จากนั้นพนักงานโรงแรมก็ยื่นแก้วเบียร์ให้เธอแต่เบธเธอไม่ดื่มครับพอเขาเดินออกไปเธอก็เทมันทิ้งโดยที่ไม่ระวังจนเบียร์ไปโดนขาของสจวตเบธจึงรีบขอโทษและเธอก็ขอเลี้ยงเครื่องดื่มเขาเพื่อเป็นการแก้ตัวให้กับความซุ่มซ่ามของเธอ ขณะที่เบธเดินไปเอาเครื่องดื่มลอน่าก็วิ่งเข้ามาหาเธอบอกกับเบธว่าผู้ชายที่เธอเต้นรำด้วยเขาชวนไปนั่งเรือเล่นเบธก็เลยเตือนว่ามันอันตรายเธอไม่ควรไปกับชายแปลกหน้าลอน่าก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงและเธอก็รับปากว่าจะไม่ไปกับชายคนนั้นพอเบธได้เครื่องดื่มเธอก็รีบเอาไปให้สจวตทั้งสองคุยกันก่อนที่เธอจะขอตัวไปหาเพื่อนแต่แล้วสจวตที่รู้ชื่อของเบธอยู่แล้วก็เผลอพูดชื่อเธอออกมา เบธก็ถามว่าคุณรู้ชื่อของฉันได้ไงฉันยังไม่ได้บอกคุณเลยนะสจวตก็เลยแถว่าผมได้ยินเวลาที่คุณคุยกับเพื่อน หลังจากเดินออกมาเบธก็เหลือบไปเห็นลอน่าที่กำลังนั่งเรือไปกับผู้ชายอยู่เธอจึงรีบวิ่งตามไปแต่สุดท้ายเบธก็ตามไม่ทัน เบธจึงรีบไปบอกเรื่องนี้กับวิทนีย์แต่วิทนีย์ที่เมาหนักก็บอกแค่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเธอน่าจะเอาตัวรอดได้ ด้านฝั่งของลอน่าเธอนั่งเรือไปกับผู้ชายจนออกนอกเมืองซึ่งข้างๆก็เต็มไปด้วยป่า พอถึงสถานที่แห่งหนึ่งชายคนนั้นก็พาเธอขึ้นฝั่งทั้งคู่สวีทกันก่อนที่เขาจะบอกให้เธอหลับตาจู่ๆก็มีผู้ชายสองคนเข้ามาจับตัวเธอพวกมันใช้ผ้าคลุมหัวเธอเอาไว้ลอน่าพยายามดิ้นจนหลุดด้วยความไร้เดียงสาเธอก็วิ่งเข้าไปให้ชายคนนั้นช่วยแต่เขากลับผลักเธอออกจนตกน้ำก่อนที่ชายอีกสองคนจะเอาไม้ทุบลอน่าจนเธอสลบ ตัดมาที่เบธเธอรอเพื่อนอยู่นานมากแต่ลอน่าก็ยังไม่กลับมาสักที เบธจึงขอให้อาร์เซลช่วยรอเพื่อนของเธอหน่อยเพราะตอนนี้เธอต้องพาวิทนีย์ที่เมาอย่างหนักกลับห้องแล้วถ้าจะปล่อยให้วิทนีย์ไปกับผู้ชายเธอก็ไม่ไว้ใจเขาอาร์เซลจึงตอบตกลงเธอบอกเบธว่าเดี๋ยวฉันจะรอเพื่อนของเธอให้ พอถึงที่พักวิทนีย์ก็เหมือนจะอยากนอนกับผู้ชายคนนั้นแต่เบธก็บอกว่าเธอเมาขนาดนี้ควรพักผ่อนได้แล้วชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมจะดูแลเพื่อนคุณเองแต่เบธก็ไม่ไว้ใจชายคนนี้อยู่ดีครับเธอรีบพาวิทนีย์ไปนอนที่ห้อง ขณะที่กำลังจะเข้าไปเบธได้เหลือบไปเห็นชายสองคนที่มีท่าทางแปลกๆเมื่อพวกมันเห็นว่าเธอกำลังมองอยู่มันจึงรีบปิดประตู เช้าต่อมาทอดกับสจวตก็ได้วิ่งออกกำลังกายในเมืองทั้งสองวิ่งไปคุยไปและหนังก็จะเฉลยครับว่าสาเหตุที่พวกเขายอมเสียเงินมากมายเพื่อจะฆ่าคนคนหนึ่งก็เพราะทอดมีความเชื่อว่าถ้าเขาได้ฆ่าใครสักคนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกของเขาให้ดูน่าเกรงขามขึ้นส่วนสจวตเขาถูกเมียกดขี่ข่มเหงมาตลอดจนทำให้เขาเป็นคนกลัวเมีย ในการฆ่าครั้งนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงให้เขาไม่ต้องกลัวใครอีก ระหว่างคุยกันทอดก็ถามสจวตว่าได้เอาเพจเจอร์มาด้วยไหมสจวตก็บอกว่าฉันเอาไว้ที่ห้อง จากนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันเพราะทอดคิดว่าสจวตเขาไม่เต็มใจมาตั้งแต่แรก ด้านของเบธหลังจากที่พยายามติดต่อหาลอน่าแต่ก็ติดต่อไม่ได้พวกเธอจึงพากันไปแช่น้ำพุร้อนโดยที่ไม่รู้เลยว่าเพื่อนของพวกเธอถูกจับตัวไปชายพวกนั้นแขวนลอน่าไว้ในห้องห้องหนึ่งซึ่งด้านล่างมีอ่างอาบน้ำอยู่พวกมันเดินไปจุดเทียนในห้องก่อนจะเปิดให้หญิงคนหนึ่งเข้ามา หญิงคนนั้นเดินลงไปในอ่างเธอถอดเสื้อคลุมออกพร้อมกับหยิบเอาเคียวขนาดใหญ่ตัดเชือกที่มัดปากลอน่าเอาไว้ลอน่าก็พยายามร้องขอชีวิตแต่หญิงคนนั้นไม่สนใจเธอเอาเคียวฟันไปที่หลังของลอน่าซ้ำไปซ้ำมาจนเลือดไหลอาบไปทั่วร่างกายของเธอ จากนั้นเธอก็จบชีวิตด้วยการเอาเคียวขนาดเล็กปาดคอของลอน่า ตัดกลับมาที่เบธในขณะที่เธอแช่น้ำอยู่อักเซลก็เข้ามานวดหลังให้จนเธอรู้สึกผ่อนคลายและเผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าคนอื่นได้หายไปหมดแล้วเธอจึงรีบตามหาเพื่อนจู่ๆก็มีกลุ่มชายที่เบธเคยเจอเมื่อคืนจะเข้ามาจับตัวเธอเบธพยายามตั้งสติเธอมองเห็นกำแพงก่อนจะรีบปีนออกไป ขณะนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับผ่านเธอจึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือซึ่งคนขับก็คือชายหนุ่มที่ขอเธอเต้นรำนั่นแหละครับแต่ครั้งนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยแผลเหมือนกับว่าเขาถูกใครซ้อมมา เขาบอกเธอว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วเมื่อคืนผมจะช่วยคุณแต่คุณไม่ฟังเองจากนั้นเขาก็ขับรถออกไปจากเมือง และพวกชายปริศนาก็ตามเธอมาทันเบธจึงวิ่งหนีเข้าไปในป่าจู่ๆเธอก็วิ่งไปเตะกับดักจนหกล้มซึ่งกับดักนี้เป็นของกลุ่มเด็กครับพวกมันรีบวิ่งเข้ามาหาเบธก่อนจะเอาไม้รุมฟาดแต่ก็โชคดีที่ซาชามาช่วยเธอเอาไว้เขายิงปืนขู่พวกเด็กก่อนจะบอกให้อักเซลพาเบธกลับไปที่บ้าน จากนั้นเขาก็ให้พวกมันมายืนเรียงข้างหน้าและเพื่อเป็นการสั่งสอนที่เด็กกลุ่มนี้เข้ามายุ่งกับสินค้าของเขาซาชาจึงบอกว่าต้องมีหนึ่งคนที่ต้องตายไอเด็กหัวโจกจึงรีบผลักเพื่อนออกมาและเด็กคนนี้ก็ถูกซาชายิงปืนใส่จนเสียชีวิต หลังจากกลับมาถึงบ้านซาชาก็บอกกับเบธ ว่าเขาแจ้งตำรวจให้แล้วสักพักคงมาถึงที่นี่ส่วนเรื่องเพื่อนของเธอผมให้ตำรวจออกตามหาอยู่พอเขาเดินไปเบธก็ถามอักเซลว่าคุณสองคนเป็นแฟนกันเหรออักเซลก็ตอบว่าไม่ใช่ซาชาเขาแก่รุ่นราวคราวเดียวกับพ่อของฉันเลยนะ และเบธก็ถามอีกว่าเขาทำงานอะไรอักเซลก็บอกแค่ว่าเขาเป็นนักประมูลจากนั้นเธอก็พาเบธไปเปลี่ยนชุด ทางด้านวิทนีย์เธอก็ถูกจับตัวไปเช่นเดียวกับลอน่าพวกมันพาเธอไปแต่งหน้าทำผมก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้าแต่วิทนีย์ไม่ยอมแต่งเธอกัดไปที่จมูกของมันก่อนจะวิ่งออกไปจากห้อง วิทนีย์พยายามหาทางออกแต่สุดท้ายเธอก็ถูกพวกมันจับตัวไป ตัดมาที่เบธที่กำลังแต่งหน้าเธอได้เหลือบไปเห็นรูปที่ว่างอยู่จึงถามอักเซลว่าคนในรูปคือใครอักเซลก็บอกไปว่าพวกเขาเป็นเพื่อนของเธอและถ้าใครจำได้ชายที่อยู่ฝั่งซ้ายก็คือขโมยที่เข้าไปในห้องส่วนฝั่งขวาก็คือหญิงในภาคแรกที่หลอกแพ็กตันไปขายนั่นแหละครับ จากนั้นอักเซลก็บอกให้เบธนอนพักเดี๋ยวถ้าตำรวจมาถึงเธอจะขึ้นมาปลุกแต่เบธเธอจำชายในรูปได้พออักเซลออกไปเธอก็รีบลุกขึ้นและเดินไปส่องที่หน้าต่างก่อนจะเจอเข้ากับพวกชายปริศนาที่เคยไล่ล่าเธอเบธจึงรีบล็อกประตูเอาไว้จากนั้นเธอก็เข้าไปหลบในตู้แต่แล้วเธอก็พบว่าภายในตู้มันเป็นห้องลับที่เอาไว้สะสมหัวของเหยื่อโดยหนึ่งในนั้นเป็นหัวของแพ็กตันขณะที่เธอกำลังตกใจพวกชายปริศนาก็เข้ามาจับตัวเธอ หลังจากที่พวกบริษัทจับเบธได้มันก็ส่งเพจเจอร์ไปหาทอดเพื่อแจ้งเตือนว่าเหยื่อของพวกเขาพร้อมให้ฆ่าแล้วทั้งสองจึงรีบเดินทางไปที่บริษัทนั้นในตอนนี้ทอดเขาดูจะตื่นเต้นเป็นอย่างมากซึ่งต่างกับสจวตที่ดูเหมือนเขาจะไม่อยากฆ่าสักเท่าไหร่พอมาถึงคนของบริษัทก็พาทั้งสองไปเลือกอาวุธและเครื่องแต่งกาย พอแต่งตัวเสร็จมันก็พาพวกเขาลงลิฟต์ไปยังชั้นล่าง ทั้งสองเดินผ่านห้องต่างๆก่อนจะแยกไปที่ห้องของตัวเองที่มีเหยื่อรออยู่ โดยเหยื่อของสจวตก็คือเบธส่วนของทอดก็คือวิทนีย์ สจวตเมื่อเข้ามาในห้องเขาเห็นเครื่องมือต่างๆที่เอาไว้ฆ่าก็รู้สึกตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขาดึงผ้าที่คลุมหัวของเบธออกพร้อมกับถามว่าจำผมได้ไหมเบธก็บอกว่าจำได้เธอถามเขาว่าที่นี่มันคือที่ไหนแล้วคุณล่ะมาทำอะไรสจวตก็อธิบายว่าที่นี่เป็นที่ฆ่าคนและผมก็มาเพื่อฆ่าพอเบธได้ยินเธอรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแต่สจวตก็บอกว่าเพื่อนของเขาพาเข้ามาซึ่งเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้เบธจึงขอร้องให้เขาปล่อยเธอไปด้วยความสับสนแถมสจวตก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเขาเลยยอมแก้มัดเธอ จากนั้นเบธก็รีบเข้าไปปลอบเขาเพราะในตอนนี้สจวตเขาพูดซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคนสติหลุด ขณะที่เบธกำลังจะหาทางออกสจวตกลับทุบหัวของเธอจนสลบ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าคำพูดของเบธมันปลุกความเป็นโรคจิตในตัวเขาออกมาจนทำให้สจวตเปลี่ยนไปเป็นอีกคน ส่วนทอดพอเข้าไปในห้องเขาก็ลงมือหยิบเอาเลื่อยไปจ่อที่หน้าของวิทนีย์เพื่อทำให้เธอกลัวแต่แล้วจู่ๆเขาก็พลั้งมือทำเลื่อยไปโดนหน้าของเธอ พอทอดเห็นเลือดเขาก็ตกใจรีบเอาผ้ามาคลุมหัวเธอไว้จากนั้นเขาก็ออกไปจากห้อง การ์ดที่เฝ้าอยู่หน้าประตูเมื่อเห็นว่าวิทนีย์เธอยังไม่ตายเขาจึงบอกให้ทอดกลับเข้ามาฆ่าเธอซะเพราะมันเป็นกฎแต่ทอดเขาใจไม่แข็งพอที่จะฆ่าเขาจึงบอกว่าเงินก็จ่ายไปแล้วพวกแกก็ไปฆ่าเองสิ พอพูดจบเขาก็เดินหนีไปขึ้นลิฟต์แต่แล้วพอลิฟต์เปิดออกพวกของบริษัทก็ปล่อยหมาเข้าไปกัดทอดจนตายซึ่งกฎของบริษัทมีอยู่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนเข้ามาแล้วจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อต้องฆ่าเหยื่อเท่านั้น ต่อมาพวกมันก็พาหมอไปทำแผลให้วิทนีย์ก่อนจะถ่ายรูปเธอและเอาไปเสนอให้กับลูกค้าคนอื่นโดยห้องแรกที่พวกมันไปถามคือลุงคนหนึ่งแต่เหยื่อมีตำหนิเขาจึงให้ราคาที่ต่ำมากหลังจากให้ราคาเสร็จเขาก็กลับไปทรมานเหยื่อต่อและผู้โชคร้ายที่ตกเป็นเหยื่อของลุงก็คือชายที่วิทนีย์ชวนเต้นนั่นแหละครับเขาถูกลุงทรมานด้วยการเอามีดค่อยๆหั่นเนื้อมากิน พวกบริษัทเดินถามไปทีละห้องจนมาถึงห้องสจวตทีแรกสจวตก็เหมือนจะไม่รับแถมเขาก็ยังถามหาเพื่อนแต่พอพวกมันเข็นศพของทอสผ่านไปเลยทำให้เขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สจวตจึงตัดสินใจรับวิทนีย์เอาไว้ และเขาก็เอารูปเธอไปให้เบธดูก่อนจะบอกไปว่าวิทนีย์เป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนของเขาตาย และเขาก็กำลังจะแก้แค้นให้เพื่อน จากนั้นเขาก็เดินไปที่ห้องของวิทนีย์และจบชีวิตด้วยการเอามีดฟันหัวของเธอจนขาด แล้วสจวตก็เอาสร้อยของวิทนีย์มาใส่ให้เบธ เขาเล่าความในใจที่เก็บมาตลอดให้เบธฟัง ว่าเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่เมียของเขากลับจิกหัวใช้อย่างกับขี้ข้าแถมเธอยังไม่ยอมร่วมเตียงกับเขาอีก เบธก็เลยหลอกล่อบอกให้เขามาจูบเธอมามีอะไรกับเธอก็ได้ สจวตที่หลงกลเขาจึงแก้มัดและบอกให้เธอนอนลงไปที่พื้น ขณะที่เขากำลังจะข่มขืน เบธจึงใช้จังหวะนั้นเอาหัวโขกใส่ พอเขาเสียหลัก เธอก็หยิบเอาโซ่มารัดตัวของเขา หลังจากที่เบธล็อกเขาไว้กับเก้าอี้ เธอก็หยิบเอาเข็มฉีดยามาจ่อใส่หูก่อนจะถามรหัสเปิดประตู แต่เขาไม่ยอมบอก เธอจึงเอาเข็มแทงเข้าไป จนเขาทนไม่ไหวและยอมบอกรหัส แต่แล้วพอใส่รหัสมันกลับเปิดไม่ได้ เพราะตอนนี้พวกกาดรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกมันจึงรีบเข้าไป เบธเลยจับสจวตเป็นตัวประกัน เธอใช้กรรไกรจ่อไปที่ไข่ของเขา และเธอก็บอกพวกมันให้ไปเรียกตัวซาชา แต่พอซาชามาถึงเขากลับบอกให้ลูกน้องยิงสองคนนี้ทิ้งซะ เบธจึงได้ขอเจรจา เธอบอกกับเขาว่าเธอขอซื้อชีวิต ซาชาก็ถามว่าเธอจะจ่ายไหวเหรอ มันแพงนะ เบธก็เลยขิงไปว่าเธอจะซื้อเมืองนี้ทั้งเมืองก็ยังได้ ขอแค่บอกเลขบัญชีมา เขาก็ตอบตกลง แต่มีข้อแม้ว่าใครก็ตามที่เข้ามาที่นี่จะกลับไปไม่ได้จนกว่าจะฆ่า เบธได้ยินแบบนี้จึงใช้กรรไกรตัดไข่ของสจวตจนขาด แล้วเธอก็โยนให้หมากิน ก่อนจะปล่อยให้เขาค่อยๆตายไปอย่างทรมาน พอฆ่าเสร็จพวกมันก็พาเธอไปสักลายตามกฎของบริษัท ต่อมาที่อาร์คเซลในขณะที่เธอกำลังล่อเหยื่อรายต่อไปอยู่ จู่ๆพวกเด็กก็ขโมยกระเป๋าของเธอไป อาร์คเซลจึงรีบวิ่งตามเข้าไปในป่า ก่อนที่เธอจะหกล้มเพราะไปสะดุดเชือก พอลุกขึ้นได้ เธอก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นเบธ และเบธก็เอาขวานในมือฟันคอของอาร์คเซลจนขาด เพื่อแก้แค้นที่อาร์คเซลหลอกพวกเธอมาขาย จากนั้นพวกเด็กก็พากันเอาหัวไปเตะเล่น หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนน และ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ